ชิเด้อ ชิเด้อชิเด้อปอมาแล้วทุกคน สี่สิบไปโลนี่ นี่ทุกคนเอ้ยนี่โอ้ย สวัสดีทุกคน วันนี้เฮาพบกันใน อี พี ที่สองวันนี้ แต่เฮาสิไปเอาหมูที่แหว นี่ นี่บอกตรงๆหมูที่แหวก่อนอื่นหมดปิ้งหมูตัวนี้ก่อนนี่
อ๋อ
ซุ่มห้าคนเพิ่นมีท่านได้กินข้าวใช่ไหมนี่ โอ้ยก็กินเพื่ออยู่ครับชื่อโตบ่อิ่มเนาะ
เออ
โอ้ยจะว่า ฟันแก้วอันมาน้ำหลังเพิ่นเอาเข้ามาก็แค่นี้นะ
บ่เคยกินเพิ่มอิ่ม
เนาะเอาปั้นทุนก่อนเนาะ
มาทุนก่อน
ปั้นทุนก่อนอันนี้ทุนกันนะนี่เบิ่งดูฮัมนะทุนกันนี่แล้วนี่ทุนกัน <laughs> เอา
มาแล้วท่านอยู่บ่
ผ่านแก้วกับอนาทักษิณแล้วก็บ่ทอดกำลังมาหลังค่อยมาก่อนนะ วันนี้นี่จะเอารถไถรถไถจะคันได้สองคันเนาะ รถไถสองคันมาเลยนะแล้วเข้าไปเอาหมูอยู่ในเพิ่นทุกคนเลยเอาหมูร้อยปุ๊บแล้วก็เอามาเลยค่ะโคอยู่แถวนี้นี่ จังมือโหมื้อนี้สองซ้อนเลยวะ นี่ โอ้ อะแค่ปันทุนนั่นนี่ได้นี่ เข้าไปได้มานำเนาะ
ก่อนเดี๋ยวอยู่ได้เอามาเลย
อืม อืม
มายามแฮตะดึกคือ
เออถือเข้านะโอ้ถือเข้าอยู่เอาเอาบังคับถือ นี่
ฮะ
โอ้
อืม
เข้าไปทิปเนาะ
เกินแล้วมีมี
โอ้ย โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ติ๊บน้อยได้
<laughs> มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เกือบมีอยู่นะคือเขาเคยผ่านแก้วมาอยู่ นี่เอาเต็มไปปิ้งเลยนี่
เดี๋ยวไม่ปิ้งนี่
โอ้โหคักเลยนี่ นี่เอามาคือมันปิ้งก่อน <laughs>
ปิ้งปันทุนฮะเอาตัวนั้นออกมาโคนี่
โอ้โคนี้อีนี่อ่า ถือนะถือถืออันอันนั้นจักโมงประมาณมึงอะมันถือนะ
จะถือแต่หัวเลงได้เขากัน
ถือแต่หัวแรงเนาะ
อืมเจ็ดแปดโมงพุ่นละ
อืมเอาจักจักซ้อจักโลประมาณเบิ่งเอา
สองช่อปลายประมาณ
ซ้อปลายนึง
สองช่อปลาย
สองซ้อปลายเนาะประมาณเบิ่งสามสิบปลายโล
ประมาณประมาณ ประมาณสี่สิบพุ่นแหละ
สี่สิบโลอ๋อดิวันนี้เหี่ยวนี่จักด่าง
อืมสี่สิบปลายพุ่นแหละ เฮ็ดสิบห้า
สิบห้าด่างเหี่ยวเหี่ยวพันแก้วสิตัวเฮ็ดนำกัน
เออเฮ็ดเดียว
อ่ะโก้ยจะมาคักเลยมั้ย
ลางมันถือหมูถือมันเฮ็ดผู้เดียว
โอ
แล้วมาเฮ็ดเฮลโลมเดียวแล้วมันว่าเฮ็ดเดียวเลยเฉเออมายามกระยามมือหลัง
้ เห็นมาเลย เออคักเลยบาทนี่
อืม
นี่เอ้า เอา อ่ะซุมไอเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วปุ๊บแล้วก็พุ่นละเข้าไปเอาอยู่ในพุ่นละจักเลิกเขาเลยละเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัน <laughs> ไปชิเลอร์เอาไปชิเลอร์นี่นะ
ตากระยา
โอ้ยน้องก็เดี๋ยวเอาไปจุดต่อสิเนาะ
จะต้องเว้นบ่
<laughs> เอาไปเลยคือผู้ไปนี่นะ
ย่ามันไปเรียกเฮว
อ๋อยันไปเยี่ยมแฮวไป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 เฮากำลังไปเอาอันหมูทุกคนเลย ไปเออ เอาโอเคเลยบัดนี้ทุกคนเอ้ย
ทางเขาออกมาเลย
<laughs> เอา อึ๊บ
ทางเขาออกมา
แน่พี่เลยว่าโค้งกลับขึ้นนี่ <laughs> ไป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  เอา เธออันซุ่มทีมงาน ปิงศีลท่า <laughs> อดไม่ไหวต้องได้ไปเอาก่อน <laughs> โลโหแล้วบ่ อ๋อเอาไปไปไปพาไปชิเลือกไปนะ บริญญาดอก <laughs> ทุกคนเลย เอา บาดเพิ่นถือแหวกันเล่นๆกันโลดทุกคนเลย เอา สองโซ่ปลายเนาะ โซ่ปลาย สองโซ่ปลายเอาเอาทุกคนเลย ก็พยายามที่จะถามเรา ก็คิดว่ามันใหญ่นะ สองโซ่ปลายนี่ก็ประมาณวังสามสี่สิบโล ประมาณเบิ่งนะ ไปเรื่องต่อนะ หืม ทางต่อบ่ อ๋อเฮ้ยกลุ่มอยู่ โอ้บ่เอามือว่านนี้เจ็ดเจ็ดอาณาชั้นมาตั้งแต่สามชั้น มันเยอะทอดมาแล้ว บ่มงนี้พี่เล็กคือเป็นแท้ นี่ไหน โอ้งงควายนอนนะแถวนี้เนาะ
ของมัดอู้ลิ้นจนซ่า
เออ
ยามฝนนี่คือการเล่นโถมันเห็นเลยเท่ากันนี่น้ำมือแค่กุด
โอ้ โธ่ได้ลุยน้ำอีบัดนี้บัดโธ่ ลุยกันลุยไม่ อ้าวกู
น้ำตกคู่ด้วย
อ๋อโธ่ อ่ะ บ่ไปยังบ่ไปยัง ได้อาบแท้น้ำนี่ นี่โอ้เย็นเลยนี่ น้ำใสดีนะแถวนี้ได้มันเป็นว่างทุกคนนะ
ตอนแรกนะ
อืม เอา ฮึบ เอาเลยเฮ้ย ปัดโธ่ วิชาปกระกระดอดิ โอ้โหทุกคนเลย โอ้ย มันออกก็ออกมาทางนี้มันออกก็ได้ โอ้ย โอ้ยแหหมูพันแก้วนี่พิลึกเลยนี่ โอ้ย โอ้ ทางหมูทุกคนเอ้ยไม่เป็นทางคนเดี๋ยวนี้ โอ้ย ป้าทุกคนเลย ทางไปเอาหมูคนนี้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าโถ ห้าสิบโลนี่
ห้าสิบโล
โอ้ย พิลึกอีหลีนี่ ทุกทุกทุกคนเลยใหญ่เต็มเลย
ยักขาล่างเฮ้ย
โอ้ยักขาล่างเนาะ อืม พิลึกเด้อนี่เชียว
ตัวแรกแข้งมันตัวแรกแข้งมันผัดแก้ว
โอ้มันหักกระทือทรงแจ้งนี่บ่
น้อยเนี่ยมา
หน้าขั้นน้อยๆนึงทุกคนเลย
ขั้นน้อยๆนึง
โอ้ โอ้โหทุกคนนะมาแล้วทุกคน สี่สิบไปโลนี่ โอ้ทุกคนเลยสี่สิบไปโล โอเคอยู่เลยทุกคนเลย
ห่อจีละห้าสิบ
โอ้หมูหมูเทิกมันหมูมันอันนั้นเนาะมันมันตันนะโนนตันอยู่
ที่ห่างไข่คือว่าอย่างกินเนาะ
อันนี้อันนี้สายมันเนาะนี่น้อยเนาะนะ
อืมโอ้น้อยของแท้
โอ้โธ่
น้อยแกงไก่
อืมน้อยใกล้ๆเนาะ
อืมใส่
สายอันนี้อันเอออันนี้มันนะฝังเอาบ่
น้อย ขังอะไร
ฝังเอาคือของพันอมเนาะ
อืมทางเนาะหาท่านชั้นได้ของเขาได้เนาะไม่ได้ยาวเลย
อืม
น่าดีขึ้นเดียว
<laughs>
กล้องขนมเนาะ
ข้าวนี้แหละ
โอ
ขั้น้เหี่ยวเขาก็ม่อนว่าน้อย
ตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะเห็นบ่หึง
ประมาณห้าสิบโลทุกคนประมาณนี้แหละ
โอ้ หึงแล้วมัน
สองโซ่สองโซ่กับครึ่งหนึ่ง
นะให้เส้นทางมันคักเลยใช่ปะ
อ๋อสร้างไปวันนี้เนาะ
คือแรกของพันแก้วทุกคนเลย
มันเฮานอนนี่
เฮานอนนี่เป็นมันเป็นอันนั้นเนาะ
คือแรกของพันแก้วกับตัวแรก
มันเป็นยุบเดี๋ยวเป็น
มันเป็นยุบยุบนี่หมายความว่าเข้าไม่ได้เลยทุกคนนอกจากว่าสัตว์เฮานี่เข้าไม่ได้
ผ้าจะพัน เขาบ่ได้นะเอาลูกๆนี่
นี่ โอ้
เบอร์พันแก้วเพื่อดอกมันปืนเลยเนาะ
เออ
โอ้ยปีนี้หักได้เดียวนี่
ตัวเดียวนี้
เอ็ดคู่ตัวนั้นบอกให้แล้วสะบัดโลบไปว่าเอาแล้วนะทางนี้โศกโซ่มันจะโอ้ปีพร้อมเลยดิ
อืม วันนี้เสี่ยวเพิ่นมาเอาก้อนมาเบิ่งก้อนมาไปเห็นอหลีโอ้โหมันก็กระดองปุ่นแล้วดีเจอเด้
มันเอาสายไว้มัน
มาจะเห็นเห็นคลึกอยู่เลยเนาะ
มาคือเลยเนาะ
ยางมาเป็นเป็นนี่แหละก็ได้มีเห็นได้เห็นหรอ
อ๋อมันไม่ได้กุ้งใช่ปะ
ดี
ฮะ
คือก็เอ้าไปดู
คือกากห่วยโอ้
โยปืนอยู่
โอ
ก็อ่ะอยู่
้
คือ
ได้แล้ว
ตัดเครือเนาะตัดเครือหามเอาเป็นกันหามทุกคนในมื้อนี้
เพิ่มมัดตี เนี่ยคือดินใหญ่เลยมันนี้มัดนี่เลย
คะแนนอยู่มันเครือเครือนึง นี่
เก้มาพี่มามัดมาเปรที่ก็ได้
เพื่อ
เออเอา
เออไปไปไป
คือมีตัวแม่ตีกู
เอา
คนเลยทุกคน
ไปไปบ้านนี้เฮ็ด
มาแล้วทุกคนเลย
ตัวเธอพอจะห้อยอย่างนี้นะ
ตัวแม่บ่คือนี่นะ
ตัวแม่คือนี่นะ
นี่
มัดวัน
ต้องไปเรื่อยๆแล้วเออมาตีน
โอ้
เอาเข้าไปดินมัดเนาะ
คือดิน
อืมคะแนนเข้าไปดินหลาย
หมูครับ
นี่
ทำเต็มก้นเลย
มันบ่ยากเนาะ
ยามมาแล้วแถวนี้นะ
อย่าไม่เลยนะ
มัดหลุม
หลังนี้มาดินบ่มีเห็น จะไม่มีดินเจอไปทางอื่นจะไม่ได้ดิ้งเนาะ
คนมายามจะก้อนก็บ่เห็นนี่นะ
เห็นเราไปเราบ้านตรงนี้แหละ
อืม
มันแลนที่
อันนี้คือ
มันเคยมันแลนแต่มันเนาะ
นี่เกิดมันชื่อจะบ่เห็น
ไปทุกคนบัดนี้ เปลี่ยนกันเดี๋ยวเพิ่นเอาก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาพุทธละบัดมือแล้วก็เปลี่ยนกัน <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ยชุบตัวออกก่อนเดี๋ยวเขาเอาหลัง <laughs> ก็ได้ยังมีหลายคนเปลี่ยนทุกคนเลยเข้าเทละสองเทละสอง
โอ้แล้วแบบนี้นะ
เอา โอ้เอาลงก้ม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 ลง
ไกลเติบ ประมาณสองร้อยเมตร ประมาณ
เฮ็ด
โอ้สุดยอดเลย
นี่ โอ้โธ่ ทางไปทางไปทุกคนเลยทางไป ทางออกนี่วิทย์มูนี้ก็แค่นี้หรอก มันเป็นทางหมูทุกคนเอ้ยมานี่ก็ได้
ไม่หายไปไหนวะ
เดี๋ยวหางก็จะมาหยาจะหน้าไปจะหนึ่งแค่
เอานะ
โอ้โหมัน โดดคือไปวิทย์วิทย์นะ
อืม โอ้โห โอ้ยปิ้นกับปิ้นก้นมาหาเนาะก็ด้วย โอ้โหอ่ะทุกคนนะวันนี้ เอาไปโทรศัพท์เอา
เอาเนาะตัวอยู่ข้างล่างเด้อ
เขาเขาเอาอยู่ข้างหลังได้
โอเค เอาเธอมานุ้ยเข้ามาดิ โอเคไปทักษิณ
เดี๋ยวไหม
ลึกอยู่ไหน
ลุย เอา
โอ้
โอ้โห
หกสิบโลมาจักเนี่ย
เออคิวทักษิณแล้วบัดนี้
อ๋อผู้ผู้ห่านได้ ผู้ห่านได้
อ๋อ อ่า ไป ถือว่า หมูนี่เขาว่าห้าสิบปลายถึงหกสิบนะ เวลาอัน หามแล้วโอ้โหหนักคึกเลยมา เฮ้บ อึ๊บ ไปบาดนี้โอ้โหยเอาอย่าพลาดลงทางไหน
ข้างเด้อ
โอ้ย ลงทาง ฮะ ฮะ
โอ้ย
เห็นป่ะ นี่ เฮ็ด โอ้ย เอา โอเคอยู่นะทุกคนเอ้ย แค่นี้อยู่ตัวมันเคอทางทุกคนเลย อยู่ไกลทางนี่เป็นกิโลนี่บ่ไหว โอ้ย นี่ เอ้ยพอมีแห้งเลยทุกคนเลย นี่ได้นี่ นี่ ถ้าเฮามีแม่ในพลาดแล้วเฮาฮับหน้าที่หาม มาไปฮอดแล้วเพิ่นกะ สิตะโคได้ปาด ผู้อยู่หาพื้นท่าดิ หาพื้นท่าได้เขาก็ได้ เอา ปาดโทษทุกคนเลย นี่ เดี๋ยวปิ้งศีล นี่ โอเคบ่โอเคบ่ นี่โอ้หามปิ้งศีลท่านะ โอเคเลย โอ้ ลงแคมโห้บ่ ไปไปแคมโห้แคมสัน อ๋อโธ่ เฮ้ย นี่โอ้ย นี่ เออมองนั้นบ่นะมองอันนั้นบ่มองหินนั่นเลยเนาะ โอเคโอเคโอเคนี่ มองนั้นเลย ปาโธ่ นี่ เอามองเออปกก่อน เฮ้ย ปาโธ่นี่เอาเอาก้อนเลยนี่พูดเลยเยอะนะ ปลาคักนี่เนาะ
เอามาเอามาปั้นทุนก็ได้
นี่ อ่าปั้นทุนก่อนนะนายพรานเพิ่งมีท่านได้ปั้นทุนอยู่ท่านได้กินอยู่ อ่าทุกคนเลยบัดนี้ ตั้งเอาฟืนมาแล้วก็คุมไฟขึ้น นี่เฮ้ยเอาตัวนี้มาเฮ้ย ฮะ ตัวนี้เด้ นี่ นี่ตัวนี้ก็คักตัวนี้ นี่
โอ้กินกินหัวมาก่อนพ่อ
นี่
แซ่บเนาะ
เฮ็ด
ชุดเดอหมูนี่แล้ว
เอาบ้านมากินเอาไหม
เออเอาเลย นี่
มาเด้อหาปืนนะบ่ต้องเป็นพ่อนะบ่
เอา เป็นไร โอเคจะบ่
จุแล้วได้
อ่าตัว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้บ่มีตั้งแต่เกลือ
คือบ่มีเจียวบ่มี
เออเอาบ่ไปยัง
นะให้ได้ซับ
ไอ้ชุดดังเดิมนั่นนี่แหละ
บ่ไปยัง
มีได้
อืมมันไปได้ไอ้นั้นดอก มันไปได้ยากดอกคะแนนมีซีน นี่บ่คักเลยเนาะ ไม่ขยุ่งกูนี่นะ เนาะ คือไม่ขยุ่งแท้ เออฮะ
เพื่อนตัดไม้ตัวนี้ไหม
ปีนี้นี่บ่ทันได้จักโตปีนี้เนาะ ไปก็ไปได้ซื้อ
ไปสิ
ไปพอได้ออกกำลังกาย พอได้โมน
ไปไป
โอ
เอาไปไป้ตื่นมาจะไปแล้วได้ไปในเรื่องกระทับ
อ๋อตื่นมาจะไปแล้วเนาะ
ไป
เห็นในเรื่องคือดี
อ๋อเจอมักเนาะ
ไปหน้าก็ตื่นมาจะไปแต่หน้า
สดบ่
อื
แล้วไปหายิ่ง
ม โอ
หากิน้ตื่นมาจะไปหากินไปได้ที่
<laughs>
ได้นั้นนะ
เอาบัดนี้ทุกคนเอ้ยนี่โอ้ย ห้าสิบไปโลบ่แม่นสี่สิบไปโลทุกคนเลย <laughs> ไปบัดนี้
เขา
ไฟเฮากำลังลุกนี่พอดีแล้วนี่ เอาเลยวะ
ดีเลย
พอดีแล้วโอเคได้จ้ะ
ตีปุ้มปุ้ม
นี่
เจียวคักเลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างเนาะ
ห้าสิบปลายโลเนาะ
แม่นห้าสิบไป
ดำก็คือแล้วเป็นดำเลย เป๊ะ
ไว้บ่
เนาะ
เบิ่งเดียวมันเลย
รอด ได้ได้ ยานกระโปรงฮะ
ยากล้องบ่
เอาไว้ให้มันชอบกิน ต่อกิน
เรื่องขลังมัน
ล็อกมันนะ
เออนั่นแหละเออเยอะสิ
โล
เอาตัวนี้แล้วแล้วตัวนี้
สำเร็จแล้ววันนี้
หลายทุกคนแล้วบัดนี้นะ
เอาละ
อืม
กินเนาะมือกินเนาะ
อื้อหือ
มาแล้ว
มื้อนี้
มาแล้วเด้อ
บ่มีเกลือบ่มีแก้วเอ้า
มีแต่ซีน
มีแต่ซีน บ่เป็นหยัง เนี่ยจากอ๋อโต
นี่คือชื่อของยา
ทุกคนเด้อของในพานนั้นทุกคนเด้อ
งามเยอะนะ
โอ้ยเอ้า ดีใจนะหมอนะหลังหลังจากที่ในพานเพิ่นแบ่งกันสองคนปุ๊บแล้วมาแบ่งพูดสู่เฮาบัดนี้นี่ โอเคจุดทุกคนเด้อพอได้ลาบได้ก้อยได้ไหมมือตอนกับครัว <laughs> เอาอันนั้นในพานเพิ่นน่ะเฮ้ย เพิ่นแบ่งกันสองคน
มาชิมเก็บมา
เออเอาเอาเลย
เอาน้ำโคตรเดือด
อืม เรียบร้อยทุกคนเอาก้อนหมดเลย ไปเอาไปมันนี่ทุกคนเลยนี่ต่อก็เริ่มมาแล้วมันนี่ ไป เด้อเอาแล้วป่ะ หืม เอาแล้ว
เอาแล้ว
เออไป โอเคขอบเจอพันแก้ว
เออ
นี่
ขอบใจคือกัน
โอ้หากได้กินน้ำโต
โอเค
อืมนี่ไป
ยังสิมานี่ธนาทนายโทรหา
เออเอา
สองสามมื้อ
ขอบใจเด้อบ่ท่าน
นี่ ขอบเจอขอบเจอ
เข้าใจเข้าใจอ่ะ
นี่อยู่ดีสบายอยู่ดีสบาย นี่ อ่าตัวพุ่นสุพลสองคนกินกินน้ำบ่ เอากินข้าวนี้แล้วเนาะนี่ ได้แล้วทุกคนเลย ไปเมื่อวันนี้ทุกคนเลย นี่ คอยกะพุ้นแหละยังอีไก่เติบนะ จากชิมือคอยบ้านคอย นี่เสนี่ นี่ตัวนี้ก็นี่ มีหมกทั่วพร้อมของฝากพันอมนี่ อันนี้ชิ้นหมูที่ก่อนหน้านั้นได้ได้ประมาณห้าโลเนี่ย อันนี้ก็มาเอาน้ำพันแก้วอันนี้ก็นี่เอา ไปทุกคนเมื่อก่อน ขอบมกขอบเจอที่ที่ตามทุกคนเลย มาป่าอยู่หลายคืนเติบมากอะหาอยู่หากินแต่ธรรมชาติมือมีได้เขากับการปะกังการเขตกิน การนั่งต่อเออเอาต่อมากิน มือหมานเขาก็ได้หมู อันนี้ในวิถีชีวิตของคนอยู่ป่าขอบเจอในผ่านหลาย ๆ คนที่ <laughs> มาหาชู้กันกินบ๊ายบายทุกคนวิดีโอหน้าจะพบกันไหม